หญ้านะคะ เอามากิน ดูเขาจะเอาใส่รถได้ไหม วันนี้พ่อเขาค่ะขอต้อนรับเข้าช่องพังสายฟ้า
เหนื่อยมาก
Elephant นะคะ ตอนนี้ จะพาน้องฟ้าไปตัดหญ้ากินนะคะ แต่ต้องให้เขาช่วยเหลือตัวเองค่ะ พ่อแม่แก่แล้วเหนื่อยนะให้ใช้ให้เขาไป เอาหญ้ามากินเองนะคะ ตอนนี้ จะให้เขาช่วยตัวเองบ้างค่ะ ถ้าเราแก่แล้วจะให้เขาทำเองดูสิเขาจะทำได้ไหม ตามไปดูเลยค่ะ น้องฟ้า จะไปขนหญ้านะคะ เอามากิน ตัวเขาเองค่ะ ตามไปดูนะคะ ว่าเขาจะทำได้ไหม น้องฟ้าทำงานเองนะคะ วันนี้ พ่อแม่แก่เหนื่อยแล้วด้วย ให้เขาทำงานเอง ค่ะ ตามไปเลยนะคะ ว่าน้องฟ้าเขาจะทำได้ไหม ค่ะ มาแล้วนะคะ ค่ะ ไปเลยนะคะ ว่าน้องฟ้าเขาจะเก่งไหม ดูน้องฟ้าเก่งเลี้ยวรถเองได้เลย เก่งมากเลยลูกเก่งมากหนูลุยเก่งมาก เออ ยิงหอบเต้ นะคะ ให้เขาหอบหญ้ามาใส่รถเองดูสิเขาจะทำได้ไหมคะ น้องฟ้าคนเก่งอยู่แล้วต้องทำได้ค่ะ เวลาเขาไม่มีพ่อกับแม่เขาต้องสู้ด้วยตัวเองนะคะ เอาครึ่งหนึ่งก่อนลูกครึ่งหนึ่งก่อนเอาครึ่งหนึ่งก่อนลูก เอาครึ่งหนึ่งก่อน มาแล้วนะคะ น้องฟ้าหอบหญ้ามาแล้วค่ะ ดูเขาจะเอาใส่รถได้ไหม เอาเท้าเตะก่อนลูกเอาเท้าเตะก่อนเอาเท้าเตะก่อนหนูมีมือแค่อันเดียวหนูต้องใช้เท้าด้วย
จับยังไงเด้อ
มันไม่ถูกทาง มันต้องยืนฝั่งนี้ไปทางนู้น
เอาร้อนจริง เจ็บ
เดินมาเอาใส่รถนะคะ
เฮ้ย
วางใส่รถดีๆ
เก็บ
เธอไปหอมมาอีกแล้ว นะคะ หอบมาถ้าทำนี่พอดีมันมาวางใส่รถเลยดี ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆ พ่อแม่แก่แล้ว มันต้องช่วยเหลือพ่อกับแม่ด้วย
ปะ
ไปก่อนลูกไปก่อน ไปหมดแล้วลูกไปหมดแล้วอีกหอบนึง หอบเสมอเสมอสิลูกก็หอบดีๆหอบดีๆ
ผมนอนกับพี่หัวนั่นแหละ
เก่งแล้ว หอบดีๆ
เฮ้ย
เก่งจังเลย ปล่อยจิตเนี่ยตรงนี้ก่อนนี่เธอเนี่ยต้นไม้อันนี้ นี่ มองนี่เด้ออย่าไปตรงผุ่นเด้อมีผึ่งรังผึ่งไงไง นี่ตรงหนาเจ้านั่นรังผึ่งไงเนี่ยมองแอเต้
มาบอกจามนะ
นี่ปองจาเน่ นี่ต้นไม้นี้มันมีต้นหญ้าอยู่นี่
ใช่หม้อก็มีวะ
เนี่ยเคลียร์มัน
หมดรู้ไหมไอ้เจ้า
จ้าน้ำพืชจ้า
เจ้า กินจ้า
เข็นหญ้าไปกินเองได้ไหมคะมาดูค่ะ
เก็บมาเก็บมา เก็บมาเดินมา เออ มา มา
วันนี้พ่อเขาเหนื่อยมากเขาเลยบอกว่าให้ลูกฟ้ามาขนหญ้าไปกินเองนะคะ เดี๋ยวน้องฟ้าจะเอาไปถึงบ้านไหม ตามไปดูเลยค่ะ
เก็บ
ดูเลยนะคะ
เก็บมา เก็บมาเก็บมา เก็บ
น้องฟ้าไม่อยากทำนะคะเพราะว่าอยากกินหญ้าเลยค่ะไม่อยากขนไปค่ะ น้องฟ้าก็อยากกินหญ้าเลยค่ะเขาไม่ขน
เก็บ
ให้พ่อขน
เก็บเก็บ
พ่อต้องขนไปให้หนูกินเขาบอกว่าอย่างนี้ หนูไม่ขนแล้วหนูจะกินอยู่ตรงนี้แหละค่ะว่า
เก็บ
ดูสิ หนูไม่ขนแล้วหนูจะกินอยู่ตรงนี้แหละ
เก็บมา เก็บนี่เก็บ
ดูสิเขาจะทำไหม
มา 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 มา
ไปแล้วนะคะ ขนแล้วค่ะ ขนช่วยพ่อเขาแล้วค่ะไปเลยค่ะดูค่ะ เดี๋ยวจะถึงไหนจะถึงบ้านไหม จะไปแอบกินไหมเนี่ยลองดูสิคะ ไปแล้วนะคะ ไปแล้วค่ะ พ่อหนูไม่อยากขนหนูจะกินอยู่ตรงนี้เขา
เก็บมา
น้ำลายหกเลย
เก็บนี่ เก็บ เก็บ มาเก็บมา เก็บมา เก็บ
น้องฟ้าไม่อยากทำแล้วเขาบอกว่าเขาจะกินอยู่ตรงนี้ค่ะ
เก็บ เฮ้ยมวย เก็บ เก็บเก็บ เก็บ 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 เก็บ
เห็นย่าไม่อยากขนแล้วจะกิน
เก็บ ที่ว่า ปะปะปะมาปะ เก็บ เก็บ เออ
เวลาขนรถเข็นเปล่าขนอยู่นะคะตอนนี้เห็นหญ้าไม่อยากขนแล้วจะยืนกินนะคะ
เก็บ เก็บ เก็บเก็บ เก็บ เก็บมาเก็บเก็บ เก็บมาเก็บเก็บเก็บ เก็บมา เดินมา
ต้องร่วมด้วยช่วยกันนะคะตอนนี้
เออมา
<laughs> ลูกไม่อยากทำ ลูกจะกินอย่างเดียว นะคะไปแล้วค่ะ
มา
ถึงบ้านได้กินลูกถึงบ้านได้กิน ถึงบ้านหนูต้องได้กินอยู่แล้ว
มา
ไปแล้วค่ะ นะคะไปแล้วค่ะทีนี้ ค่อยๆโอไปนะคะค่อยๆใจเย็นๆ น้องฟ้าทำอยู่แล้ว เรามีกันแค่3คนพ่อแม่ลูกนี่แหละค่ะ ไม่ทำใครจะทำ หนูฟ้าไม่ช่วยแล้วใครจะช่วยล่ะลูกหนูโตแล้วไปแล้วค่ะ
มา โอ้เหนื่อย
พ่อของเขาสู้ไม่ไหวแล้วค่ะเหนื่อยแล้วค่ะ
มา
ค่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณช่วยกดไลค์กด subscribe ให้น้องสายฟ้าด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ